ใครว่าของดีราคาถูกไม่มีอยู่จริง มาดู BMW X1 คันนี้ก่อนแล้วคุณจะเปลี่ยนใจ ราคาเป็นอย่างไร สภาพน่าใช้ไหม ไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน เราอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาพรีเมียม SUV คันดีๆ สักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานผมแนะนำคันนี้เลยกับ BMW X1 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นรุ่น M Sport ปี 2021 เลขไมล์น้อยมาก สภาพสวยมาก คันนี้นะครับ มาพร้อมกับประวัติสวยๆเลย มีการ service ศูนย์ทุกระยะ แล้วก็มีในส่วนของ BSI ให้ใช้นะครับเหลือถึงสิ้นปีนี้ด้วยนะ ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง 1,600,000 บาทเลยนะ สภาพแบบนี้ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมาก หากใครสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ เรามาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ BMW X1 คันนี้ฝากระโปรงนี่สภาพสวยๆนะครับ โลโก้ไม่มีริ้วรอย กระจังด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยชำรุดเลยครับ ไฟหน้าก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เป็นไฟหน้าแบบ LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้าแบบนี้เลย หากใครต้องการใช้งานนะคันนี้บอกได้เลยว่าด้านหน้าสภาพสวยมากๆครับ X1 นะครับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับถือว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะ สามารถทำความประหยัดได้ถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็ที่ได้รับฉายาว่าเติมน้ำมันถังเดียววิ่งจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ได้ อันนี้ไม่เกินจริงแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร 190 แรงม้า และมาพร้อมกับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรเลยนะ โอ้โหกำลังเยอะมากๆ แต่ว่าอัตราการเร่งดีนะ อัตราการเร่ง0ถึง100นะครับ ใช้เวลาแค่ 7.9 วินาทีเท่านั้น และคันนี้นะครับได้เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Steptronic ด้วย หากใครนะครับต้องการใช้รถ X1 สักคันหนึ่งนะ คันนี้ราคากับสมรรถนะถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ X1 คันนี้ถ้าถามผมว่าสวยไหมคันนี้นะครับปกติแล้วสีดำเนี่ยมันจะมีริ้วรอยค่อนข้างง่าย แต่ว่าคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะ และก็เป็นรุ่นท็อปรุ่น M Sport ซึ่งการตกแต่งต่างๆ ใช้วัสดุที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะ แล้วก็คันนี้ครับเส้นสายอยู่ครบ แล้วก็มีในส่วนของการตกแต่งด้วยโลโก้ M Sport ก็คือโลโก้ 3 สีนะ อันนี้ไม่มีริ้วรอยเลย มือจับประตูนะครับ จะมีในส่วนของระบบ Comfort Access สามารถที่จะล็อกประตูหรือว่าเปิดประตูได้จากมือจับประตูตัวนี้เลยนะ ติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคันนะครับ แล้วก็มีราวหลังคาให้ใช้งานนะ หากใครนะครับสนใจรถคันนี้อย่ารอช้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่มีเจ้าของครับ และนี่นะครับนี่คือกุญแจรีโมท2ดอกนะครับสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ไม่มีริ้วรอยเลย เพราะว่ามีการใส่ซองหุ้มหนังของ BMW แท้มานะ นอกจากนั้นนะครับสีสวยฉ่ำแบบนี้ทั้งคันเนี่ยเขามีการทำ glass coating เคลือบเซรามิกสีรถนะฮะมาถึง 5 ชั้นด้วยกันเป็นของ The Passion 5 นะ ซึ่งราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ เกือบจะประมาณ 50,000 บาทได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับด้านท้ายเนี่ยรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น LCI ก็จะเป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเป็น LED L shape ที่เป็นแบบหยดย้อยแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับกันชนด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ สภาพสวยๆ แบบนี้ยังมีระบบ kick sensor ให้ใช้งานด้วยนะ นี่เห็นไหมรุ่น M Sport รุ่นท็อปนะครับ บอกเลยว่า Option เต็มแน่นอน ที่สำคัญครับ อุปกรณ์ครบสวิตศูนย์ทุกระยะนะ แล้วก็ BSI ยังเหลือน็อตฝากระโปรงเดิมๆ sealer เดิมๆ ไม่เคยมีการชนหนักด้านท้าย หรือว่าซ่อมสีด้านท้ายมาก่อนครับ ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูได้ที่ONE2AUTO ได้เลยครับ ผมอยู่ภายในตัวรถคันนี้นะครับ นี่คือ BMW X1 นะรุ่นท็อป M Sport ปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 51,000 โลเท่านั้น เจ้าของเดิมมีการใช้งานรถที่น้อยมากๆ แล้วก็สวิตศูนย์ทุกระยะ อุปกรณ์ครบ book service มีให้ตรวจสอบด้วยนะครับ อย่างคันนี้นะครับยังมี BSI ให้ใช้สามารถ service กับศูนย์ BMW ที่ไหนก็ได้นะ จนถึงธันวาคมสิ้นปีนี้เลยครับ หากใครสนใจคันนี้นะ ก็เรียกได้ว่าเช็คระยะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ภายในรถคันนี้นะครับหรูหราน่าใช้งานมากครับ เพราะว่าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มทั้งคันนะฮะ แล้วก็คอนโซลเนี่ยไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยแตกหักเลย ตัวหน้าจอเองเป็นหน้าจอทัชสกรีนที่ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้ CD MP3 รวมถึง USB port ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์ปรับอากาศนะครับ เป็นแอร์ปรับอากาศออโต้ที่เป็นระบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา แล้วก็มีแอร์แถวหลังให้ใช้งานครับ เกียร์อัตโนมัติคันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Steptronic ซึ่งเกียร์ตัวนี้นะครับมีความทนอัตราการเร่งดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ มาพร้อมกับตรงนี้ครับ ถัดลงมาจากคันเกียร์ก็จะเป็นเขาเรียกว่า iDrive นะ เอาเป็นปุ่ม Command Control ไว้ควบคุมตัวหน้าจอนะครับ แล้วเวลาที่คุณใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้ตัวหน้าจอเองจะขึ้นภาพจากกล้องมองหลังบนมอนิเตอร์นี้ครับ เรียกได้ว่าปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ภาพสวยมากๆด้วยครับพวงมาลัย M Sport นะครับ โอ้โห สวยมากๆเลยนะฮะ ดูน่าใช้งานมาก แล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังที่กระชับมือมากๆด้วย ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยถลอก สภาพสวยแบบนี้หายากครับ ที่สำคัญยังมี Paddle Shift ให้ใช้งาน แล้วก็มีในส่วนของฟังก์ชันที่เป็น Head Up Display ด้วยนะ คือมีในส่วนของการยิงความเร็วที่กระจกนะครับ เวลาคุณขับรถเร็วก็ไม่ต้องละสายตาจากถนน เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ และก็นี่คือ BMW นะครับ รุ่นท็อป Option เต็มราคาประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงเยอะมากๆ และที่สำคัญครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันด้วย ถ้าถามผมนะครับว่าความคุ้มค่าหน้าตาแบบไหนก็คงจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ BMW X1 คันนี้นั่นเองนะ นี่คือ X1 รุ่น M Sport ปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 51,000 โลเท่านั้น ตอนเปิดตัวเคยขายอยู่ที่ 2,600,000 บาท วันนี้นะครับ ประหยัดได้ถึง 1,600,000 บาทเลยนะ และใครสนใจรถคันนี้เราขอเสนอขายเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้น ใครต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 18,000 บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของได้แล้วครับ สนใจรถคันนี้นะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ONE2AUTO ด่วนที่เบอร์โทรนี้ได้เลยครับ 0616745885 แล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้รับรองได้ของแถมพิเศษแน่นอน ช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะโดยเฉพาะเว็บไซต์ www.onetwoauto.com ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลย ข้อมูลครบถ้วนสามารถดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ผมการันตีให้เลยนะครับ รถทุกคันของONE2AUTO เป็นรถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นเรามีwarranty ให้ถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลคุ้มครอง 128 รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนนะครับก็เป็นลูกค้าของONE2AUTO ได้เพราะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ
ONE2AUTO จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค